ครูบาอาจารย์อยากให้เจ้าพักผ่อน เพราะว่าเจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกช่วงนี้ อืม หนูรู้สึกจั่งซั้น เจ้าต้องพักเด้อ พักเลย หากบ่ได้ไปไสก็อยู่บ้านก็ได้จ้า อืม หรือว่า หากว่าในในพื้นที่บ้านมันมีสวนจั่งซี้ก็ให้พักพักผ่อนเด้อจ้า ไปไปอยู่หม้องธรรมชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ ไอ้ เพิ่นห่วงเจ้าแหม ข้อยรู้สึกแบบนี้ ให้เจ้าปฏิบัติ อืม เจ้ามี เอ่อ เจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนำ รู้สึกว่าจะมี เอ่อ ปู่ฤาษีคุ้มครองนำเดะนี่ อืม หนูรู้สึกแบบนั้น แล้วก็อาจ หากบ่มีก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ ท่านอื่นอื่นที่เจ้ามีความเคารพ อืม หนูต้องบอกจั่งซั้น เจ้ามีประคำนำแล้วนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ หนูบ่รู้ว่าเป็นพลังงานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าหนูต้องบอกแล้วมันบ่ มันบ่แม่นพลังงานหนู ของหนูมันปกติ หนูบ่มีอิหยังจ้ะเนาะ เออ เรื่องความรักหนูก็หนูก็อยู่กับสามีหนูปกติ อยู่นำกัน อันนี้คือบ่แม่นพลังงานหนูอยู่แล้ว คนปฏิบัติมันก็หลาย บ่แม่น บ่แม่นมีแต่หนูเนาะ ก็มีปฏิบัติหลายคนอยู่ เอ้า นี่คือ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยากให้เจ้าหยุดเด้อ พักผ่อน กลับมาปฏิบัติ เวลาปฏิบัติสวดมนต์จุดเทียนเด้อจ้าเด้อ จุดเทียนมันสิได้มีแสงสว่างนำทางชีวิตของเจ้า เข้าใจบ่